ลูกแกน่ะไปติดคุกนะจ้า แกก็เลยอยู่บ้านของแกคนเดียว
ตัวกับเปียกมันก็ดมกาวกันแล้ว อย่าไปยุ่งกับมันเลย
เขาตีฉันทุกวันแหละ จะเอาเงินไปซื้อยา ทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียว
เลิกเสพมานานแล้ว แต่ก็ยังหางานไม่ได้
เปลี่ยนความเมินเฉย เป็นห่วงใย เปลี่ยนการซ้ำเติม เป็นให้โอกาส เปลี่ยนความห่างเหิน เป็นใกล้ชิด พลิกฟื้นจิตวิญญาณไทย สู้ภัยยาเสพติด
ด้วยเห็นด้วยไหมครับ และกองทุนแม่ของ
กองทุนแม่ของแผ่นดิน ทุนตั้งต้นแห่งความดีงาม